สิ่งที่เราต้องการที่จะปรับปรุงพัฒนาอีกด้านหนึ่งก็คือด้านการศึกษา สำหรับด้านการศึกษาผมมีความ ต้องการ ที่จะพัฒนา เรื่องการศึกษาตั้งแต่อนุบาล ก็คือก่อนเรียนประถม ปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมปีที่ 6 ซึ่ง ทั้งหมดนี้อยู่ในหรืออยู่ภายใต้ การกำกับดูแลของเทศบาลเมืองท่าบ่อ การปรับภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมหลักสูตร ของโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าบ่อ จะต้องตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชน และก็เด็กที่เข้าสู่ระบบการศึกษาภายใต้การดูแลของเทศบาลเมืองท่าบ่อในทุกระดับชั้นที่เข้าสู่กระบวนการการศึกษา ในเทศบาลเมืองท่าบ่อ ผมจะใช้ความรู้ความสามารถและก็ใช้บทบาทในฐานะนายกเทศมนตรีในการกำกับดูแล หลักสูตร บุคลากร งบประมาณ และสภาพต่างๆ องค์ประกอบต่างๆของกองการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน